ผัดกะหล่ำปี ตอนนี้เราผัดหมูให้หอมๆก่อน พอหอมๆพอเหลืองแล้วนะ เนี่ยค่ะ เหลืองแล้ว เราก็เท กะหล่ำปีลงไป เนี่ยค่ะ พอสุกแล้วเราก็ทานได้เลย เราไม่ต้องใส่อะไรเยอะ แค่นี้ก็หรูแล้ว แค่นี้ก็หรูแล้วสำหรับยาย อาหารมื้อเช้าสำหรับยายนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกว่าหรู น่ากิน อร่อยแล้ว